มาตามกันต่อสำหรับการค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ออกมายืนยันซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับครั้งนี้เป็นตำรวจหัวหน้าชุด PCT ที่ย้ำว่าการไปค้นบ้านนั้นทำไปตามขั้นตอนของกฎหมาย อย่างไรก็ตามปฏิเสธที่จะตอบคำถามปมตำรวจชื่อว่าเจปล่อยภาพหลุดของมินนี่ครับ พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณหัวหน้าชุดปฏิบัติการ PCT บอกว่าการสอบสวนเรื่องมินนี่นะครับตอนนี้อยู่ในสำนวนแล้วประกอบกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบการปฏิบัติงานของตำรวจ PCT ในวันตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กด้วยขณะนี้รอผลสอบอยู่ ส่วนประเด็นที่มินนี่ออกมาเปิดใจกับนักข่าวว่าถูกชุดจับกุม PCT 4 บังคับให้รับสารภาพและให้เขียนในคำให้การว่าพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 มีส่วนร่วมกระทำความผิดด้วยกับเรื่องเว็บพนันออนไลน์ รวมถึงประเด็นที่มินนี่อ้างว่า ตำรวจ PCT เนี่ยเอาภาพส่วนตัวของเธอมาเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะเธอไม่เคยโพสต์ที่ไหนมาก่อนเลยตำรวจยึดมือถือไปแล้วตำรวจชื่อเจเนี่ยเอาไปแล้วเอาไปเลยนะภาพมันหลุดออกมาได้อย่างไรปรากฏว่าพลตำรวจโทไตรรงค์ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้ครับ
ในเรื่องของ การสอบสวนเนี่ยเราได้ส่งให้พนักงานสอบสวน นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ ทุกเรื่องเนี่ยมันควรจะอยู่ในสำนวนได้แล้วนะครับแล้วก็พี่ได้ชี้แจงไปเยอะแล้วแล้วก็ประกอบกับพนักท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบเกี่ยวกับการปฏิบัติการในวันตรวจค้นอะไรด้วยแล้วก็เดี๋ยวพี่รอนะครับ
และในส่วนที่มินนี่บอกว่า
ให้การไม่ได้ ก็ขออนุญาตว่าอยู่ในสำนวนนะฮะยืนยันว่าเจ้าที่ตำรวจปฏิบัติการตามขั้นตอนกฎหมายทั่วการ
เจนี่มีตัวตนจริงไหมครับพี่
นะครับ ก็ขออนุญาตท่านนี้ก่อนนะฮะ